ถึงกับอึ้งกันไปเลยค่ะ หลังพบว่าการนอนหลับแบบนี้จะทำให้สมองเสื่อมและเร่งการเกิดอัลไซเมอร์ แล้วนอนหลับแบบไหนเสี่ยงภาวะสมองเสื่อม นอนยาก นอนแล้วตื่นเป็นพักๆ นอนหลับแล้วชอบฝันร้าย ฝันผวา ฝันผจญภัย โดยพบว่าการนอนแล้วฝันหรือการฝันผวา โดยที่มีพฤติกรรมหวาดกลัวถึงกับกรีดร้อง หรือมีการเหวี่ยงแขนขาแบบผจญภัย สุ่มเสี่ยงเกิดการสมองเสื่อมเร็วค่ะ ซึ่งมีการยกรายงานในวารสาร Lancet eClinical Medicine และศูนย์ Center for Brain Health โรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม ซึ่งพบว่าจากการเก็บข้อมูลเด็กจำนวน 6,991 ราย พบว่า 17.9% มีฝันร้ายอยู่บ้าง แต่ 3.8% มีฝันร้ายเป็นประจำตลอดเวลา และเมื่ออายุครบ 50 ปี พบว่าถึง 262 ราย ที่มีความผิดปกติทางสมอง และ 5 รายเป็นพาร์กินสัน หรือมีโอกาสเป็นภาวะสมองเสื่อมมากขึ้น 76% ซึ่งกลไกของการควบคุมการตื่นและหลับนั้น เหมือนกับการเปิดปิดสวิตช์โดยมีกลุ่มเซลล์สมองที่กระตุ้นให้ตื่น หรือเปิดสวิตช์ WPN ขณะที่สวิตช์เปิด กลุ่มเซลล์ประสาทให้หลับ SPN จะถูกยับยั้ง ทั้งสองกลุ่มนี้อยู่ในบริเวณที่ลึกลงไปในเนื้อสมอง และผลวิจัยได้ระบุว่า ถึงแม้ว่าจะมีระยะเวลาของการนอนหลับค่อนข้างปกติ แต่มีการตื่นบ่อยเป็นระยะระยะ พ่วงไปกับการงีบหลับบ่อยตอนกลางวัน และปลุกให้ตื่นยาก และมีอาการสับสนตอนโพล้เพล้สัญญาณเตือนเหล่านี้กำลังบอกว่ามีความเสี่ยงเกิดภาวะสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ค่ะ ดังนั้นความผิดปกติของการนอน นอนยาก นอนไปแล้วตื่นเป็นพักๆ นอนได้ไม่นาน นอนฝันร้าย ฝันผวา ฝันผจญภัย ปัจจัยเหล่านี้บ่งบอกถึงความแปรปรวนของการทำงานของสมอง และลักษณะของสมองเสื่อมแบบต่างๆได้ค่ะ มาเริ่มดูแลสุขภาพ ด้วยการมีคุณภาพการนอนที่ดีตั้งแต่ตอนนี้ ดีกว่ามาซ่อมสุขภาพกันทีหลัง เพราะคุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงค่ะ สำหรับผู้ที่นอนไม่หลับ หรือมีคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงพลังหยิน สงบจิตใจและอารมณ์ ปรับสารเคมีในสมอง เพื่อให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ทั้งปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ บรรเทาอาการเครียด วิตกกังวลและซึมเศร้า การมีคุณภาพการนอนหลับที่ดี เป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399